หัวเตาด้านในจะเป็นหัวเตาทั้งหมด4หัวเตานะครับ แยกอิสระนะครับด้านหน้านะครับแยกอิสระข้างละ2นะครับ ข้างละ2ข้างนะครับสามารถ เปิดทีละครึ่งนะครับกรณีลูกค้าน้อยนะครับก็เปิดครึ่งเดียวก่อนนะครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำเตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับของยี่ห้อแก๊สเมติกนะครับรุ่นนี้ก็ประกอบด้วย ที่ปิ้งนะครับเป็นที่ปิ้งสแกนสแตนเลสนะครับแล้วก็ส่วนหัวเตาด้านในจะเป็นหัวเตาทั้งหมด4หัวเตานะครับ แยกอิสระนะครับด้านหน้านะครับแยกอิสระข้างละ2นะครับ ข้างละ2ข้างนะครับสามารถ เปิดทีละครึ่งนะครับกรณีลูกค้าน้อยนะครับก็เปิดครึ่งเดียวก่อนนะครับถ้าลูกค้าเยอะก็เปิดทีเดียว4หัวเตาได้เลยนะครับเปิด4หัวเตาได้เลยนะครับนี่นะครับก็สะดวกสบายในการค้าขายนะครับนะครับอันนี้ผลิตในเมืองไทยนะครับยี่ห้อแก๊สเมติกนะครับแล้วก็หัวเตาก็มีตะแกรงด้านในด้วยนะครับป้องกัน เศษอาหารที่จะกระเด็นเข้าไปโดนแผงนะครับป้องกันแผงได้ด้วยลิ้นชักนะครับเป็นลิ้นชัก ถาดรองน้ำสแตนเลสนะครับก็สะดวกสบายนะครับแล้วก็งานสวยงามแล้วก็สะอาดนะครับก็ลูกค้าชมคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็สินค้าดีมีคุณภาพมีรับประกันด้วยนะครับสินค้าผลิตในเมืองไทยนะครับอย่าลืมนะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ